สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอท่ายางนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ สวัสดีนะครับ แฟนเพจ See U waffle Hong Kong นะครับ ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอท่ายางนะครับ ตอนนี้ต้อนรับสาขาใหม่นะครับ ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม นี่นะฮะ ราคาขายนะครับ นี่เขาเปิดคู่กับนี่ด้วยนะครับ ชานะครับ ชาฮอปนะครับ ดูหน้าร้านนะครับ ตอนนี้กำลังสาธิตกันอยู่นะครับผม
ถ้าทิ้งถ้าทิ้งแล้วเราไม่ลืมถ้าเราลืมกลับได้ไหม
มันอ่าได้แล้วครับผม เสียบเลย โอเคนั่นแหละ อ่าค่อยๆดึงครับ ได้ไหมเอ่ย อ่า อ่า อย่างนั้นก็ได้ครับ อ่า เอามาลองดึงแรงๆเลยครับ อ่า โอเค แล้วก็มาผึ่ง
เอา
โอ้
ว้าว
อ่า โอเคครับ ประมาณนี้
โอ้ย
อันนี้ไส้อะไรครับ
อันนี้ไส้ช็อกชิปค่ะ
ช็อกช็อกโกแลตชิพ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ สาขาใหม่ครับ ขายคู่กับชาฮอปนะฮะ ชาไข่มุกฮอป ที่นี่ขายเริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ แบบดั้งเดิมแล้วก็ใส่ไส้ หนึ่งถึงสอง ไส้ สามสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้กรอบหรือยังเอ่ย
กรอบแล้วค่ะ
ลอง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 เขียนดูนะบอกว่าเนี่ย อ่า สมมติว่า
อ๋อ ลองเสียง อันนี้ถ้าเสียงอันนี้คือได้
อ่า แบบนี้ประมาณนี้คือได้ อ่า โอเค
อ๋อ
ชิม อ่า
เราใช้อันนี้หนีบได้เลยใช่ไหม
อ่า ใช่ครับผม
แล้วอันนั้นคืออะไรคะ
อ๋อ เป็นแบบตกตกแต่งหน้าเป็นท็อปปิ้งครับผม แหม
อ่ารับค่ะคุณลูกค้ารับค่ะ
อ่า ให้น้องเลย
ขอบคุณค่ะไปนั่งเลยค่ะเดี๋ยวเราไปสั่งน้ำต่อค่ะแล้วแม่จะลองบ้างโทรตามนี่แล้ว
ให้พี่กดบ้าง
เอาไส้อะไรดีคะลูกค้า เอาไส้อย่างนี้ค่ะ
ช็อกชิพ
ช็อกชิปเหรอคะ
เป็นไงบ้างตัวเล็ก โอเคไหม
กรอบไหม
ไส้เดียวใช่ไหมคะ
วันนี้นะครับเรามาสาธิตนะครับ อ่า มาเปิดร้านใหม่นะฮะ สาขาที่จังหวัดท่ายางเพชรบุรีนะฮะ
ตกบน
อันนี้คือเราผสมแป้งต่างหากใช่ไหม
ครับอันนี้ใส่ไส้ไหมครับพี่
แป้งของพี่
แป้งช็อกโกแลตชิพค่ะ
อ๋อโอเคครับ อันนี้แป้งของเราเป็นแป้งผงสำเร็จรูปนะฮะ
อืม
ก็คือเราจะส่งมาเป็นแพ็คเลย
โอเค
แพ็คมาตัดใส่แล้วก็ใส่ไข่ใส่ส่วนผสมต่างๆแล้วก็สามารถทำเป็น
ต้องทำตรงไหนก่อนคะตรงกลางเหรอ
เทได้หมดเลยใช่ไหม
อ่าเทได้หมดเลยครับผม อ่า
ทำไมมันมาด้วยอ่ะ
ใช่ใช่จะโรยขอบคอ
อ่าครับอ่าเวลาไส้เนี่ยเราก็เกลี่ยลงขอบขอบมันนะครับ
ขอบคอ
อ๋อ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 
มือใหม่มือใหม่
ถ้าไส้ตรงกลางมันจะมันจะละลายเหรอคะ
อ่าไม่ครับก็คือเวลาลูกค้าเขาอ่าหยิบไปเป็นแผ่นเนี่ยอ่าเขาจะกัด
ตัดก่อน
กัดขอบก่อน
ขอบก่อน
อ๋อโอเค
ถ้าสมมติว่าเขาไม่เจอไส้ก็บอกว่าอ้าวไส้หายไปไหน
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอ้พี่มอสทำสวยอ่ะ
<laughs> แล้วก็เกลี่ยฮะอ่า
อย่างนี้เหรอคะ
ครับผมใช่ครับ
เกลี่ยให้แบบถ้ามันล้นก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัดขอบของมันเองเวลานั้นเวลาที่มัน
อ๋อมันก็ไม่เต็มขอบด้วย
ใช่ครับเวลาที่มันสุกแล้วมันมันก็จะ เราก็จะเกลี่ยมันอีกทีหนึ่ง
อย่างนี้ได้แล้วใช่ไหม
อ่าครับปิดเลยครับ
พลิกขวา
ต้องข้างขวาเหรอคะ
อ่าพลิกขวาครับ
อย่างนี้เหรอคะ
อ่า
สามนาที
อ่าแล้วก็บิดสามนาทีครับ
อืม
โอ้ย
เฮ้ยได้อาชีพใหม่แล้ว ได้อาชีพใหม่แล้ว เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ต้องต้องแบบว่าเอ่อพอมันเสร็จแล้วเราเราต้องทานอันนี้ครับเธอถ้าเราทิ้งไว้สักพักเนี่ยมันก็จะ
ทานเลย ก็จะนิ่ม
อ่าเริ่มจะนิ่ม แต่คือถ้านิ่มมันก็ยังทานมันก็ยังก็ยังโอเคอยู่
ก็อีกอรรถรสหนึ่ง
ใช่อีกแบบหนึ่ง
แล้วถ้าเราไม่เอาคือสมมติเราไม่ใส่ไส้เลยแป้งอย่างเดียวเราก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับแป้งเปล่าเราก็ใส่ได้ครับ
ถ้าเราจะทำแบบถ้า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 ลูกค้าบอกว่าขออันนี้อันนี้ทำไงอ่ะต้องให้มันแบบแข็งก่อนให้มันกรอบก่อน
ไหนครับอ๋อใช่ครับ ตอนนั้นต้องเราต้องผึ่งให้ตัวแป้งมันกรอบก่อนพอแป้งมันกรอบเนี่ยเราค่อยตัด เราใส่ถุงมือแล้วก็ตัดตัดแล้วค่อยอ่า
ราด
ราดด้วยนมข้นหรือว่าจะเป็นท็อปปิ้งต่างๆราดได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น
อ๋อถ้า
ครับ
พี่นึกว่าราดตรงหน้าแบบนี้ได้
แบบนั้นก็ได้เหมือนกันครับถ้าถ้าสมมุติว่าลูกค้าเขาต้องการแต่ส่วนมากเนี่ยเราจะตัดให้เขา
รอประมาณสามนาทีนะคะ
วันนี้ครับ
เดี๋ยวนั่งรอ ทาก่อนก็ได้นะคะ
วันนี้เรามา สาธิตเปิดร้านใหม่นะครับมาสอนขั้นตอนการผสมแป้งแล้วก็การทำขนมนะฮะ ขนม waffle ฮ่องกงนะครับที่นี่สาสาขาใหม่ที่ท่ายางอำเภออำเภอท่ายางนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
ใช่
อ่า
มันออก
อ่าแล้วก็เราก็เริ่มเขี่ยขอบๆมันออก อ่า
ถ้าเราใช้กรรไกรได้ไหมมันจะสะดวกกว่าไหมหรือว่าไม่
ไม่เลยครับเพราะว่ามันตัวนี้มันเป็นเทฟลอน
อ๋อ
ครับผม
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมอาจจะเบาไฟลงมานิดนึงอ่าเพราะว่า
ไฟอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เดี๋ยว สองร้อยสิบครับผม
คือมาตรฐานคือสองร้อยสิบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้มันเริ่มอาจจะ เตาเริ่มจะอาจจะ
ร้อน
ร้อนแล้วโอเคแล้วครับเซตตัวแล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ย
แสดงว่าถ้าสตาร์ทเริ่มต้นตอนเช้า มาตัด
ต้อง warm ก่อน
อ๋อแน่เลย
ใช่ครับ อ่าพอมันเหลือครึ่งนาทีแล้วลองกลับดูก็ได้ครับมันอาจจะเริ่มเกรียมแล้ว อ่า
ยังไงคะก็
อ่า อ่าพลิก
หมุนขวาซ้ายซ้ายซ้ายอ๋อ
มาพลิกกลับมาทางเดิมครับ อ่าโอเคอ่าเปิดเลยครับ
เลย ไม่อะ ไม่ไปไหม
อ่า <laughs> อาจจะเกรียมไปนิดหน่อยไม่เป็นไรครับอ่าวิธีการเอาขึ้นคือเสียบเลย
เจ็บอย่างนี้
อ่าใช่เสียบเสียบลงไปเลยอ่าค่อยเอาดึงครับค่อยๆดึง อ่าอย่างนั้นแหละครับ
สวยนะ สีสวยดีนะ
ครับใช่ครับถ้าถ้าเกรียมเกรียมอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะโดยรวมมันก็จะอันนี้
แล้วเราก็จะไม้นี้
อ่าเพราะใช่
ไว้ปึ๊บ ปึ๊บ นะคะ
ครับใช่ครับผมแล้วก็ผึ่งอ่าอย่างนั้นแหละครับ อันข้างนั้นยังไม่ต้องดึงออกก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อโอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวเราค่อยดึงออกตอนที่ มันกรอบแล้ว นี่เสร็จแล้วอันนี้ไส้อะไรนะครับช็อกโกแลตชิพเหมือนเดิม
ช็อกโกแลตชิพค่ะ คู่นะคะใช้มือหยิบได้ไหม
<laughs> อันนี้อันนี้ทำทานเองนะครับใช้ใช้มือหยิบได้
ใช้มือหยิบได้ไหมคะลูกค้า
<laughs> โอ้เวลาใช้มือหยิบอุ้ยใช้มือหยิบ <laughs> ลูกค้าเอาไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะใช้มือแป๊บ
<laughs>
ลูกค้าวิ่งหนีอ่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เห็นลูกค้าไม่เห็น
นี่นะครับที่สาขาท่ายางนะครับเราเริ่มต้นที่แบบดั้งเดิมยี่สิบเก้าบาทนะครับใส่ไส้ หนึ่งถึงสอง อย่างเนี่ยจะเป็นสามสิบเก้านะครับ ใส่ไส้สามอย่างจะเป็นสี่สิบห้านะครับผม ขอฝาก See U waffle Hong Kong ด้วยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ เซ็ตเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอุปกรณ์พร้อมขายนะครับ
สวยสวย
ข้าวนี้สีสวยนะ อืม
เดี๋ยวเราอาจจะลองทำเป็นตัวแป้ง
ชักช็อกโกแลต
อ่าแป้งช็อกโกแลต
อ๋อ
เอาโกโก้
อ๋ออ๋อมีแป้งช็อกโกแลตด้วย
ใช่ครับมีแป้งช็อกโกแลตด้วย
แล้วเราจุดอันเนี้ยคือแตะแต่อันนี้ก็คือ
อ่าใช่ครับเอาถือว่าเริ่มกรอบแล้ว
ได้แล้ว
อ๋อเริ่มกรอบยังมั้งนะ แสดงว่าพอหลังจากนี้รออันนี้กรอบแล้วก็ทำอีกอันนึงได้
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืมรออันนี้กรอบไงแล้วก็ปุ๊บใส่อันนี้เลย
ใช่ทำทำต่อได้เลย
เอา อยากกินไหมกันนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำแป้งช็อกโกแลต
พี่หนุ่มจะเอาแป้งช็อกโกแลตช็อกโกแลตอ่าไม่ใส่ยังไงคะ
อ่าใส่หนึ่งช้อนชาพูน
เอาไปเอาจานมาไปเปลืองกระดาษ
<laughs>
เออเปลืองเปลืองถุงเอาจานมานะไป
อ่า นี่ครับใส่แป้งผง
อ๋อแล้วเราก็เอานี่ออก
อ่าใช่ครับผม
ค่อยๆดึง โอ้ย แรงไปหน่อย
อ่าให้น้องหยิบเลยก็ได้ฮะน่าจะ เนาะ
โอ้โห เอาไปไปใช้แรงงานก่อนลูกจะกินฟรีต้องไปใช้แรงงานก่อน
นี่ไงเอาเอา เนี่ยเอาถุงเก่ามาใส่อะเอาถุงเก่า
เอาเอาถุงมานะเอาเอาถุงมาดิลูก ใช้มือเลยนะแบบนี้จะเข้ากันนะ ได้แล้วเนาะนะ แสดงว่าทำนะ อะไร แล้วอันนี้เอาไป
เดี๋ยวต่อไปเราจะลองทำแป้งแป้งโกโก้นะครับ
แป้งโกโก้เราต้องมีโกโก้ผง
อ่านี่แหละครับเอาตัวนี้เลยใส่หนึ่งช้อนชาพูน
อ๋อ หนึ่งช้อนชาพูอันนี้
อ่า
อันนี้เหรอคะ
เดี๋ยวผมเทให้ก็ได้ครับเอาคร่าวๆ
โอเค
เพราะว่าเรา เนี่ยฮะ
ช้อนชา ช้อนชาพูน
อ่าเราถ้าสมมติว่าสียังยังไม่ได้เราก็เดี๋ยวค่อยใส่ไปอีก
โอเคแล้วไหนแป้งอันไหนคืออันนี้เหรอคะ
อ่า ใช่ครับใช้ตัวเดียวกันโทษที ลงเยอะไหมอ้าวไม่เป็นไรครับ
เลยเนาะ
ครับ
อ่ะแล้วเราก็เทเหรอคะ
เทเลยครับผม เทเท่าเดิม
เทเท่าเดิม เจ็ดสิบห้าก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรก็จะพอดี
ครับแล้วก็คน ใช้ช้อนคนอ่ามันจะมีช้อนที่ยังไม่ได้ใช้ครับ
นี้ อ๋อ
ใช้นี่ก็ได้ใช้ใช้ตัวที่ยังไม่ได้ใช้ครับคน
โอเค
อันนี้อ่า
ระวังลูก
ชิม waffle ฮ่องกงได้นะครับ
วันนี้แถมแถมเปล่าวะ แถมเปล่าอ่ะแถมอ๋ออันนี้มีแถมนะคะ แป๊บนึงนะคะ เออ พี่ว่าน่าจะต้องใช้ช้อนไหม
อ่าใช้ช้อนก็ได้ครับพี่
อืมพี่ว่าใช้ช้อนแบบนี้
ตอนนี้เรามาเปิดสาขาใหม่นะครับที่อำเภอท่ายางนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม ที่นี่ขายคู่กับชานะครับชานมฮอปนะครับ ชานมไข่มุกฮอปขายคู่กับ waffle See U waffle ฮ่องกงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำ แป้งช็อกโกแลตนะครับ อ่าสีก็ประมาณนี้แหละครับได้
ได้แล้วนะคะ
ได้ครับผม
ถ้าเราไม่ใส่ไส้เราก็เทได้เลยถูกไหม
ใช่ครับถ้าไม่ใส่ไส้เทได้เทได้เลยครับ
เอาแบบไม่ใส่ไส้ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผม
ต้องเบาต้องเบาหน่อยเนาะเบาแล้วใช่ปะ
ครับ
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับผม
ประมาณสองร้อย
อ่าสองร้อยสิบครับผม
นี่ได้แล้วนะคะ
ครับได้แล้วครับ เทเลยพอมันเนียนแล้วก็เทเลย
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไส้ค่ะ ลองแบบมันยังไม่ใส่ไส้ก่อน
อ่าใช้ถ้าแบบว่ามือนี้ใช้ช้อนเกลี่ยก็ได้ครับอ่าพี่ลองใช้ช้อนเกลี่ยก็ได้
อันนี้ใช้ช้อนได้เหรอคะ
ใช้ช้อนได้ครับเกลี่ยเกลี่ยอ่าใช้แบบนั้นก็ได้แล้วแต่
ที่ว่านี้ใช้ช้อนถนัด
ครับผม ถ้าแป้งโกโก้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ต้องลองชิมดู
ถ้าล้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับอ่าพอแล้วครับปิดได้เลยครับ
โอเค ลองทำขวา
อ่าครับบิดขวา อ่าแล้วก็บิดเวลาด้วยครับสามนาที
แก๊ปมาเนาะ ช่วยให้รู้หน่อยไปหรือเปล่า
ที่นี่มีแก๊ปด้วยนะครับสามารถสั่งแก๊ปคู่กับอ่าชาได้นะครับผมชาฮอปนะครับวาฟเฟิลฮ่องกงคู่กับชาได้นะครับเดี๋ยวที่นี่เขาจะจัดเป็นโปรโมชั่นนะครับผม
แสดงว่าต้องใช้สองถ้วย อันนี้เป็นช็อกโกแลต ดั้งเดิมก็วานิลา
ใช่ครับดั้งเดิมคือแป้งวานิลาครับ
อันนี้
อ๋อ
อัลมอนด์อัลมอนด์
ใส่ได้ครับใส่ได้ทุกอย่างเลย
เอาแบบ แล้วอันนี้คืออะไรอะคะอันนี้เราทำอะไรอะคะ
อ่าเป็นส่วนผสมเป็นขั้นตอนการผสมแป้งครับผม
อ๋อโอเค
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟรนไชส์ See U waffle Hong Kong นะครับตอนนี้ก็ ทางเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับที่ชุดเล็กสุดเลยครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทก็เป็นอุปกรณ์พร้อมขายนะครับ ไม่รวม kiosk นะครับแล้วก็จะมีชุดกลางนะครับอ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับจัดโปรโมชั่นจาก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นะครับผม สามารถใส่ไส้ได้หลากหลายนะครับจะจัดเซตคู่กับ ไอศครีมก็ได้นะครับ ใครจะสั่ง ที่นี่นะครับคู่กับชาฮอปก็ได้นะครับผม ชานมฮอปนะครับ จัดเป็นเซตคู่กับสามารถสั่งได้ใน Grab นะครับ วันนี้ เรามาลองทำให้ลูกค้าชิมกันฟรีๆนะฮะ
ได้แล้วเหรอคะ ลองค่ะ เราต้องเอาเราต้องมีกระดาษเช็ดไม้เนาะ
อ่า อ่าใช่ครับต้องมีก็ได้
ใช่ไหมคะอืม อ๋อสามารถเขี่ยอย่างนั้นได้เลยพี่นึกว่ามันกับที่กลวยมันจะแบบว่าเข้าไปใน
ใช่ครับเขี่ย อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
เราก็เขี่ยได้เลยเขี่ยแบบตัดขอบมัน
อ๋ออ๋อโอเคโอเค โอเค
อ้าวติ้งแล้ว
กลับด้านเดิมแต่
อ่าอีกด้านหนึ่งครับพี่
อ๋ออีกด้านอ๋อสลับไปเลย
อ่า หมุนขวาหมุนซ้ายกลับ
ค่ะ อันนี้ยังเหมือนมันไม่เต็มเหรอคะ
อ่าใช่ครับเพราะว่ามันมันน่าจะอยู่ที่ขั้นตอนการพลิกแล้วก็การเทแป้ง
อ๋อ
อ่า
ร้านนี้สามารถเสียบได้ไหม
ได้เลยครับผม
อ๋อแต่มันอยู่ด้านใน
ใช่ครับด้านด้านที่โชว์มันก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง เนี่ยฮะอันนี้เป็นแป้งช็อกโกแลตนะครับ
ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้ก็วางอย่างนี้ได้ก่อนแล้วใช่ไหมคะ ไอ้ไม้เนี่ยเราก็เสียบตรงนี้ก่อน
อ่าเสียบไว้ก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้มันกรอบแล้วก็ค่อยอันนี้
ลูกค้าสองคนใช่ไหมลูก
<laughs>
ถ้าเกิดเราใส่แป้งก่อนแล้วเราค่อยเอาไส้ใส่ทีหลังได้ไหมคะหมายถึงว่าเนี่ยเราเทน้ำเทแป้งก่อน
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะครับก็มีมาสม่ำเสมอนะครับ ก็สำหรับวันนี้สาขาใหม่นะครับที่ ท่ายางจังหวัดเพชรบุรีอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ก็สามารถสั่งกันได้นะครับทั้งใน Grab นะครับผมจัดคู่กับ โปรโมชั่นนะครับเป็นชาฮอปนะครับ น้องน้องกินไปกี่แผ่นแล้ว
น้องกินไปสองแล้วใช่ไหม อร่อยมากกินไปสองแล้วนะ
น้องจะไม่กินข้าวเย็นแล้ว
ข้าวเย็นกินไม่ได้แล้วจุกอิ่ม
น้องจะไม่กินข้าวเย็นแล้ว
ครับ ยังไงก็ฝากสาขานี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม โปรโมชั่นดีๆในเพจ See U waffle Hong Kong ด้วยนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย